สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮาครับ มาพ้อกับบ่าววีอีกแล้วครับ ในช่องบ่าววีฟรีสไตล์ ขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดน้องอยู่ครับ มื้อนี้มีเมนูแบบ หลายคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับนะ อันนี้เขาเอิ้นว่าหมูตกครก หรือเขาเอิ้นง่ายๆว่าตำข้อหมูย่างนะครับ อันนี้คือหมูตกครกในสไตล์บ่าววีนะครับ หมูตกครกมื้อนี้ก็โอ้ยน้ำเหี่ยครับจังหน่อยบ่เป็นหยัง มันก็สิมีคล้ายๆรสชาติตำไทยครับตำไทยตำลาว แล้วแต่ผู้มักรสใด อันนี้คือผมนำเสนอคือว่าหมูคอหมูย่างตำใส่บักถั่วครับ เขาเจ้าเอิ้นว่าหมูตกครก น้ำนัวๆครับนี่ เบิ่ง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 ครับ ให้ออกเปรี้ยวหวานครับสิพอดีกินคักแซ่บอ่ะพี่น้องลองซิมเบิ่งเบิ่งเด้ออืมโอ้คอหมูย่างเน้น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 ครับย่อยย่อยย่อยอือหือได้บักแตงได้กะหล่ำได้บักเขือครับข้าวบุงเนี่ยมาพี่น้องมาครับ เมนูยามบ่ายกินเล่นน้ำกินกับข้าวก็ได้ครับแซ่บเป็นกับแกล้มก็ดีสดบ่ว่างบวงแล้วเนี่ยอืมออกเปรี้ยวหวานครับพอดีแซ่บๆอืม บริหารเหงือกได้ดีขนาดครับ เบิ่ง เน้นครับใหญ่ๆครับ แซ่บหลายแซ่บหลายครับ อืม ส่วน นะครับพี่น้อง อืม มันคือเกะกะแถวบุละ จะหน่อยนะครับ ผล อืม อืม แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ มาครับมา หมูตกครก ตำคอหมูย่าง อืม พายุแมงวันมาหลายครับตอน ต้องแสบต้องเผ็ดครับ อืม นัวนัวนัวครับ กะหล่ำเข้ากันดีดีครับ แซ่บครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยเลยครับ สดๆครับ ไปลองเบิ่งนะครับ พี่น้องซื้อหูว่ารสชาติเป็นแนวไหน ตำคอหมูย่าง หรือว่าหมูตกครก รสชาตินี้แน่นอน แซ่บให้เปรี้ยวหวานไว้ เปรี้ยวหวานนำ ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้บ่าววีแน่คลิปบ่าววีทุกคลิป ตั้งใจเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียว โดย เพื่อพี่เพื่อน้อง ให้ได้คลิปดีๆเบื้องแนวดีๆจากผม ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อฝากบ่าววีฟรีสไตล์แน่ครับผมสวัสดีครับ